กราบบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แม่พระธรณีแม่พระคงคา ตลอดจนท่านเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายณบริเวณหมู่บ้านดอนโพแห่งนี้ จงช่วยคุ้มครองทีมงานบอยเศรษฐีนาคราช และผู้ชมที่ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชทุกท่าน ให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับมหาแดงเศรษฐีนาคราช และ ทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชอีกแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับ
ครับ วันนี้ มหาแดงกับทิดอึ่ง จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงด้านหลังผมเนี่ย เนื้อที่ 23 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา อยู่ที่ ตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ
อ๋อ อยู่เขตอำเภอเมืองเนาะ
ครับอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลย
ครับ เนี่ยตอนที่ผมยืนอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่มุมที่ด้านหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ถ้าผมหันหน้าออกด้านข้างนะครับ ด้านข้างของที่ซึ่งมีความยาวประมาณ 360 เมตรเนี่ย ด้านตรงหน้าผมนี่คือทิศเหนือท่านผู้ชม
ใช่
ขวามือผมคือด้านกว้างของที่เนี่ยคือทิศตะวันออก
ตะวันออก
ครับ ก็รายละเอียดก็คือห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ120 กิโล
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองลพบุรีนะครับ ประมาณ 20 กิโลนะครับ ถ้าจากอ่างทองก็ประมาณ 30 เหตุที่ต้องอ้างอิงถึงอ่างทองด้วยก็เพราะว่าท่านผู้ชมถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ย ก็ใช้ถนนสายที่ไป
สายเอเชีย
สายเอเชียมานะครับ แล้วก็จะมาทางเนี้ยมาต่อสายอะไรดี ถึงจะมาถึงตรงนี้
เส้น เลี้ยวเข้าจากอ่างทองมาเส้นบ้านแพรกลพบุรี
บ้านแพรกลพบุรีนะครับ
อ่า
เส้นทางที่ดอนโพเนี่ยก็จะแยกจากถนนสายอ่างทองลพบุรีนี่แหละครับ
อ่า
ก็จะแยกเข้ามาทางหมู่บ้านดอนทองวัดไดยาวแหละ
ดอนโพ
ดอนโพดอนโพ
<laughs> ดอนทองเลยไปหน่อยอะคุณหมา
<laughs>
สับสนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดอนทองต่อใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวจะไปดอนทองต่อ
อ่า
ตรงนี้อยู่ดอนโพท่านผู้ชม
ครับ
เขาเรียกถนนดอนโพไดยาวนะ
อ่า
แล้วก็ แยกเข้ามาสักประมาณ100 กว่าเมตรร้อยนิดหน่อย
ถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เป็นถนนดินผสมลูกรังเนาะ
ครับครับนี่แหละเข้ามา100 กว่าเมตร
อ่า
ร้อยประมาณ100 หนึ่งก็ได้ นะครับ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชมที่ดินแปลงนี้นะครับ
อยู่ในเขตชุมชน
ชุมชนรอบเลยท่านผู้ชมเนี่ยที่ผมไม่ได้บอกว่าอยู่ในเขตชุมชนเพราะว่าเวลากล้องแพนไปเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นบ้านช่องแล้ว
อ่า
ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านดอนโพนะครับ
ครับผม
ผู้คนหนาแน่นเลยนะครับ สำหรับไฟฟ้าประปาก็คืออยู่ตรงถนนลาดยางอ่ะสายดอนโพน่ะก็ห่างจากที่เนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ใช่150
ใช่
60นะร้อยกันนิดเดียว
เออ
เนี่ยลากสายเข้ามาก็ ถึงละนะครับ
น่ะที่มีรถวิ่งอะนะถนนลาดยางนั่นน่ะ
ครับ ถนนลาดยางสายดอนโพนะครับ เนี่ยไฟฟ้าประปาเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็แยกเข้ามาหน่อยนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่ชอบที่ดินกว้างๆนะ
อ่า
เนื้อที่23ไร่2งาน98ตารางวาเลยท่านผู้ชม
เกือบ เกือบ3 งานเลยเนาะ
เกือบ3งานเกือบ23ไร่3งานอ่ะ
เออ
ขาดนิดเดียว ทีนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามโฉนดนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่เราอ้างอิงตามโฉนด
จะไปแถมให้มากก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีให้ <laughs> มันมีตามในโฉนด
ครับ
อันนี้เป็นหลักต้นแรก
ประมาณนี้
มุมที่นะครับซึ่งด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นด้านข้างด้านกว้างของที่ซึ่งอยู่ทิศตะวันออกนะท่านผู้ชม แล้วยาวไปโน่นนะท่านผู้ชมเห็นธงแดงๆไหมด้านกว้างนะอันนี้ด้านกว้างนะ ด้านนี้ประมาณ90เมตรท่านผู้ชมครับ
90 เมตรมีหลักประคองเขตเรียบร้อย
ครับมีหลักประคอง แต่ประคองมานานนะท่านผู้ชม
<laughs> เริ่มจะเอียงหน่อยๆแล้ว
เริ่มเอียงๆแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวถ้าเกิดมีท่านใดจับจองเนี่ย เราก็จะทำการรังวัดจัดตั้งให้ใหม่ให้ตรงเลย
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่พูดถึงการซื้อขายละพาท่านผู้ชมชม ครับเนี่ยท่านผู้ชมลองชมโดยรวมก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชมสักด้านหนึ่ง นะครับเนี่ย23ไร่2งาน98ตารางวาไกลลิบเลยท่านผู้ชม
360 เมตรนะประมาณเนาะเนี่ย
ครับครับยาวลึกไปด้านนู้นน่ะด้านท้ายที่ด้านนู้นน่ะ360เมตร
แนวเนี้ย ประมาณเอา
ครับ สันฐานของที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชมเป็นสี่เหลี่ยม ด้านไม่เท่ากันแล้วกันเพราะว่าจะเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มันไม่มีเท่ากันสักด้านหนึ่ง
อืม
จะเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานมันก็ไม่ได้ขนานกันท่านผู้ชมเพราะว่าหัวท้ายมันไม่เท่ากันอ่ะ
อ่า
เพราะนั้นผมก็ขอเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าก็แล้วกันนะครับ แต่รวมๆแล้วมันก็ลัก
สวยอ่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละท่านผู้ชม
อ่า
คือไอ้ความต่างเนี่ยมันจะต่างกันนิดหน่อยระดับระหว่างด้าน หัวท้ายกับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันจะต่างกัน ซ้ายขวาเขาก็ต่างกันอยู่นิดนึงหัวท้ายเขาก็ต่างกันอยู่นิดนึงท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินแนวนู้นแนวทางด้านใต้นะ
อ่าดูมันจะได้เห็นกว้างๆเนาะ
ครับ แต่ว่า ไม่ต้องเดินจบก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าที่มันเหมือนกันเลยเนี่ยท่านผู้ชมลองมองดูเนี่ย
ก็เดินจบลุงมาหาเป็นกิโลนะรอบนะ
เรียบ ก็ ปักธงก็กิโลนึงแล้วครับ ท่านผู้ชมลองบวกดูเหอะซ้ายขวาด้านละ360อ่ะ แล้วด้านกว้างด้านตะวันออกใน90ด้านท้ายนู่น120 เมตรท่านผู้ชมลองบวกรวมไปเถอะกิโลนึงเลย แล้วไปปักธงมากิโลนึงแล้ว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมอีกกิโลนึง แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปเก็บธงอีกกิโลนึง นะครับ คือเหตุที่เราต้องเก็บธงเพราะว่า เรามันยังไม่ได้มีการซื้อขายกันไง
อืม
เราจะไปปักแสดงกรรมสิทธิ์อะไรก็ไม่ได้ ก็พาท่านผู้ชมมาชมเอาธงปักเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นอาณาเขตว่าตรงนี้ เป็นที่ดินมีโฉนดนะ พร้อมโอนได้เลยท่านผู้ชม
โฉนดคุดแดงด้วย
ครับ เป็นโฉนดพร้อมโอน
ลุงหาเดินข้างบนดีกว่าไหม มันจะเดินยากนะเพราะว่าเขาไถอยู่แล้วเนี่ย
มันเดินยากหน่อยท่านผู้ชม
เตรียมรอฝน
ขออนุญาตเดินข้างบนนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ทางด้านกว้างของที่ทางทิศตะวันออกท่านผู้ชม ซึ่งมีความกว้าง 90 เมตร
ประมาณ90 เมตร
ครับ เนี่ยแล้วท่านผู้ชมก็ชมดู รอบด้านของที่ดินแปลงนี้นะครับ รวมถึงที่ดินแปลงนี้ด้วยเนี่ยเขาเจ้าของเขาประกอบอาชีพ ทำนา ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นทุ่งนาเนี่ย ซึ่งเขาเริ่มไถแล้วสุดลูกหูลูกตาทุกด้านเลยครับ ทุกด้านจริงๆนะท่านผู้ชมลองชมโดยรอบ แล้วเดี๋ยวพอสิ้นสุดของความกว้างนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะไปอยู่ด้านยาวของที่ซึ่งเป็นด้าน ทิศใต้ เดี๋ยวก็จะแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่า สภาพพื้นที่เป็นยังไงพื้นดินเป็นยังไงนะครับ ดินนี่ก็เป็นดินที่เหมาะสำหรับการทำนานะครับคือเป็นดิน เขาเรียกดินอะไรอะดินไม่มีทรายปนอะดินร่วนอะ
ล้วน แต่มันไม่เชิงดำเท่าไหร่เนาะ
มันเป็นที่นามาเขาทำนามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยครับ ดินมันก็เลยจะมีอาการแบบนี้แหละ คือจะเปลี่ยนสีไปบ้างตามอายุเพราะว่าทำนามาตลอดเลย เพราะว่าโฉนดเนี่ย ชื่อในโฉนดยังเป็นภาษาสมัยเก่าเลยท่านผู้ชม ภาษาสมัยนู่นนะรัชกาลที่5น่ะ นะครับ นี่ตอนนี้ก็สุดแล้วนะ สุดด้านกว้างแล้ว นะครับด้านกว้าง90 เมตรทางทิศตะวันออก ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนคันด้านข้าง ทางด้านทิศใต้ของที่นะครับ
นายใครเข้าก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ก็ทั้งนั้น
<laughs> งานเยอะจริง
ลูกค้าทั้งนั้นแหละ ลูกค้าจะมาชมที่ท่านผู้ชม
อ่า
ก็ ส่งไลน์มา เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยลองดูนะเนื้อที่นะเนื้อที่เนี่ยด้านหน้าผมเนี่ยนะฮะ
เรียบกริบเลย
เรียบกริบเลยฮะเป็นที่นาเรียบเลย
อืม
ที่ดินกว้างขนาดนี้นะท่านผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่ชอบที่ดินใหญ่ๆแล้วก็ จะทำอะไรดีล่ะ เอาหรือท่านผู้ชมจะทำโคกหนองนาดีไหมอันนี้ขุดสระน้ำใหญ่ๆเลยสัก 2-3 ไร่เลย
แจ๋วเลยทีนะ
ฮะ เพราะว่า มันจะดูเด่นท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยท่านผู้ชมดูรอบๆเป็นที่นาหมดเลยนะ
โคกหนองนาเกษตรตามรอยพ่อหลวง
ครับถ้าเราทำอันนี้เป็นโคกหนองนาเกษตรตามรอยพ่อหลวงนะ ที่แปลงนี้จะเด่นเลยนะ
อืม
เพราะว่าถนนทางเข้าเนี่ยมันมาชนและสิ้นสุดตรงที่แปลงนี้พอดี
ใช่
ไม่ต่อไปไหน
อ่า
นะครับ ถ้าเรามาจับจองแปลงนี้เหมือนเราเป็นเจ้าของถนนเองเลย
<laughs>
นะครับ
แล้วเด่นอะไรมันอยู่ อ่า กลางชุมชนเลยนะ
ครับกลางชุมชนนะท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
ใครไปใครมาก็ต้องมองอ่ะ
ชุมชนด้านหน้าเนี่ยด้านทิศเหนือเห็นไหมฮะเต็มเลย มีเสาไฟมีไฟฟ้ามีประปาอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่า
แต่ตรงนี้เป็นที่นามันไม่มีใครมาปลูกบ้านอยู่
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้ลากไฟฟ้าเข้ามาทั้งที่ไม่ได้ไกลเลยนะห่างกันแค่นี้เอง
อ่า100 กว่าเมตรน่ะ
ครับอันนี้ถ้าท่านผู้ชมมาจับจองตรงนี้ ก็สามารถจะลาก ไฟฟ้าเข้ามาได้เลยปักเสาเอาเอง ให้เขามาขยายเขตให้เพราะถ้าลอยเขาปักเสามันช้าท่านผู้ชม
ใช่
เราปักเองแล้วให้ไฟฟ้ามาลากสายให้เรา เพราะว่ามันอยู่ในเขตที่เขาขยายมาอยู่แล้วล่ะเพราะนี่มันเป็นชุมชน นี่ผมก็พาท่านผู้ชมเดินนะ เนี่ยด้านข้างด้านเนี้ยด้านทิศใต้เนี่ยก็ อย่างที่ผมเรียนแล้วคือมีความยาว360 เมตรนะครับ พร้อมกับด้านหน้าด้านนู้นนะเนี่ย พอท่านผู้ชมมองผืนนี้แล้วเนี่ย ด้านนู้นคือทิศเหนือของที่เรานะครับเนี่ย แล้วเนื้อที่ที่ท่านเห็นนี่ก็คือที่ที่ผมกำลังพาท่านผู้ชมชมนี่แหละ
ใช่
เนื้อที่23 ไร่2 งาน
98
98 ตารางวา ผมจะสับระหว่าง98กับ99เอ้ย98กับ89ไง
ไม่เป็นไรแถมไว้หน่อยก็ได้
แถมเราไม่มีให้สิมันอยู่ในโฉนดครับ
เราเดินไปดูเรื่อยๆเนาะพาเที่ยวพาชม
ครับพาชมไป
โอ้ตอนนี้อากาศร้อนมาก
สว่างดีจังเลย
พักนึงก็ครึ้มพักนึงก็แดดออก
เนี่ยท่านผู้ชม ลองออกมาชมทุ่งนามาเดินทุ่งนามั่ง เวลาแดดร้อนๆเงี้ย เดินเฉยๆนะมันเหนื่อยนะท่านผู้ชม บางทีผมยังเผลอหอบมาไปในไมค์เลย แบบมันพอเดินไปเฉยๆเงี้ยอากาศมันร้อนแล้วเหงื่อมันออกนะ มันเหมือนเราเหนื่อยอะไรเงี้ย
แล้วเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกพาเดินชมได้ แต่ต้องหยุดเป็นช่วงๆกันนะ หายใจไม่ทัน เพราะว่าใส่แมสด้วยท่านผู้ชม
ครับป้องกันโรค
ป้องกันโรคแล้วก็ เวลาเราหายใจออกเนี่ยลมร้อนๆเนี่ยมันก็ อบอยู่ในแมสนั่นแหละแล้วเราก็หายใจเข้าไปอีกมันก็เลยทำให้เหนื่อยเร็วท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมถ้าทำโคกหนองนานะ ท่านผู้ชมขุดสระไว้สัก 2-3 ไร่ เอาให้ลึกเลย
สระขุดร่อง
ครับ
ของไส้ไก่เนาะ
แล้วก็น้ำใส่ไว้ แล้วมันก็จะไม่ประสบความแห้งแล้งแบบนี้หรอก เนี่ยฝนตกมาวันเดียวเมื่อสักเดือนก่อนแล้วมั้ง ชาวไร่ชาวนาเขาก็ไถที่เลย
เตรียมเลยอ่ะ
เตรียมจะรอฝนจะมาอีกฝนก็ไม่ลง ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้อีกเพราะว่าอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกมันไม่มีน้ำ
หว่านข้าวไปก็เสีย
หวานมันไม่ขึ้นด้วยมันไม่มีน้ำเลยอ่ะ มีแต่แดด มันไม่ครบองค์ประกอบของการเจริญเติบโตไง มันมีแต่น้ำกับแดดเอ้ยมันมีแต่แดดกับ ไอ้ความแห้งแล้ง มันจะไปงอกได้ยังไงอ่ะ ทีนี้ถ้าเราขุดสระน้ำไว้เนี่ย ทำเป็นโคกหนองนาหรือไร่นาผสมผสานอะไรเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพบกับความแห้งแล้งท่านผู้ชมเพราะว่าดินแบบนี้ ถ้าเราขุดสระแล้วมันเก็บน้ำอยู่ ขุดไอ้บ่อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สัก 2-3 ไร่นะความลึกหน่อยมันจะได้จุน้ำได้เยอะดินแบบนี้มันเก็บน้ำได้ถ้าขุดบ่อนะ แล้วพอหลังจากบ่อเสร็จท่านผู้ชมก็ยกล่องสวนปลูกต้นไม้ จะเป็นผลไม้หลากหลายเลยก็ได้ไม้ยืนต้นอะไรก็ได้
เอาไว้ร่มเงาด้วย
ครับมันจะทำให้ที่ดินร่มรื่นนะผู้ชม พอที่ดินร่มรื่นเนี่ย เวลาเราเดินมันก็จะไม่ร้อนแบบนี้ท่านผู้ชม เนี่ยถ้าท่านผู้ชมมองตามกล้องนะไอแดดยิบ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 เลย
สุดยอดเลยลุงมาหา
สุดยอดเลยเนาะ นี่แหละครับ คราวนี้พอตอนนี้ก็ถึงได้นิยมทำไงพวก โคกหนองนาเพราะว่า เราไม่ต้องไปรอฟ้ารอฝนท่านผู้ชม
ใช่
เราขุดบ่อไว้เรามีน้ำไว้เป็นธนาคารน้ำ นะครับ เวลาหน้าแล้งแบบนี้เราก็สูบน้ำในบ่อของเรามาใช้
อะไรอ่ะ
ไข่นกจะสุกแล้วมั้ง
โดนแดดเหรอลุง
อยู่กลางแดดเลยเนี่ย
โอ้ไข่นกอะไรไม่รู้เนี่ย
นกกระแตแต้แวด
นี่ไข่เป็นลาย
นี่ เนี่ยธรรมชาติเลยท่านผู้ชม
เออ เนาะ
มี4 ลูกเลยร้อนจีเลย
มันน่าจะฟักตัวได้เนี่ย
ฟักมามันก็จะตายแล้วมั้ง
เนาะแดดมันร้อนนะเนาะ
แดดร้อน น่าสงสารมันนั้นแล้วมันก็คาบไม่ได้ด้วย มันจะคาบไปไว้ที่ร่มก็ไม่ได้แล้วทำไมมาไข่ตรงนี้ก็ไม่รู้
ไม่หักกิ่งไม้มาไว้ให้มันนะ
หักกิ่งไม้มาทำให้มันไม่อยู่หรอก
มันหนีไปละ
นกมันต้องทำมันเอง ใครไปทำให้มันไม่ได้หรอก ยังคุยกันไม่จบเลย พอ ทำโคกหนองนายกล่องปลูกสวนถ้าทำสวนปลูกผลไม้ปลูกไม้ยืนต้นนะท่านผู้ชม ต่อไปมันก็จะเกิดความร่มรื่นขึ้น แล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะ รอบๆเนี้ยเขาเป็นที่นาซึ่งตอนนี้แห้งแล้งหมดเลย แต่ถ้าเรามีสระน้ำมีธนาคารน้ำใหญ่ๆ มีต้นไม้ให้ร่มเงากับพื้นที่เนี่ย ที่ดินแปลงเนี้ยมันจะโดดเด่นเลยนะท่านผู้ชม
ใช่
มันจะเป็นเหมือนที่ถ้าเราดูทางอากาศมันจะเห็นว่าความเขียวชอุ่ม จะเห็นว่ามันเขียวชอุ่มอยู่กลางดงที่แห้งแล้งท่านผู้ชม เพราะว่าไร่นาแถวเนี้ยสุดลูกหูลูกตาเขาทำนาหมดเลยแล้วตอนนี้แห้งแตกระแหงหมดเลยท่านผู้ชม
ใช่
เนี่ยไถหว่านดินเป็นก้อนแล้วแต่ก็แตกระแหงร่วงมันหมดแล้ว ไม่เป็นก้อนแล้ว ผมถึงได้แนะนำท่านผู้ชมว่า ท่านใดที่สนใจที่แปลงใหญ่ๆแล้วมาทำโคกหนองนานะครับทำสวน
อ่า
นะครับมันจะเพิ่มความ เขียวขจี เพิ่มความสวยงามเป็นความโดดเด่นในละแวกนี้เลยครับท่านผู้ชม
ขุด ร่องขุดสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
ครับ
เอาไข่ไว้กินได้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น
ถ้าทาง พอประมาณ
ครับมันเป็นที่กว้างไม่รบกวนใครแล้วก็ไม่โดดเดี่ยวนะเพราะว่ามันอยู่ในชุมชน
อ่า
เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยบ้านชุมชนเขาเหมือนกับบ้านชุมชนรอบเราเลยนะ
ใช่
คือมันเป็นที่ชุมชนแหละแต่ว่าด้วยความเป็น ท้องไร่ท้องนาไงที่แต่ละแปลงมันกว้าง การทำไร่ทำนาเนี่ยเขาก็จะปลูกบ้านเฉพาะ ในที่ของเขา นะครับ มันก็เลยจะแลดูห่างๆกัน
อืม
แต่ว่าที่ติดริมถนนลาดยางนั่นก็ บ้านเรือนเป็นแถวเลยมีน้ำมีไฟพร้อม นะครับ เอาทิศอึ่งแผนให้ท่านผู้ชมชมรอบๆที่เราหน่อย
รอบเลยอันเนี้ยแต่มันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมันเหมือนกันหมดท่านผู้ชม เป็นที่ว่างเปล่าเป็นที่นานะ
อันนี้พื้นที่ข้างเคียงเราเนาะ
ครับ คือถ้าเขาปลูกข้าวปลูกอะไรเราก็เรียกที่นา แต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะไถยังไม่มีต้นข้าวยังไม่มีการหว่านไม่มีการดำ เราก็เรียกที่ว่างเปล่าก็แล้วกันตามศัพท์ของ
อ่า
ที่ดินนะครับ แต่ดั้งเดิมก็คือเขาทำนาก็แล้วกันละนี่เขาก็เตรียมจะทำนานะครับ
อ่า
ก็เลยอยากจะชวนผู้ชมมาทำโคกหนองนากันที่กว้างๆเนี้ย
ครับ
ขุดสระใหญ่ๆสวนเยอะๆปลูกต้นไม้นานาชนิด
อืม
มะพร้าวมะม่วงมะปรางกระท้อนอะไรเนี่ยขนุน เอาผลไม้จาก ภาคอื่นมาปลูกบ้างลองดูสิ
ใช่
พวกทุเรียนเงาะอะไรพวกเนี้ย ดูสิจะได้ผลไหม ต้องศึกษาดูก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันเป็นพืชพื้นถิ่นของเขามาปลูกที่อื่นมันขึ้นแต่ว่ามันไม่ออกผล
ใช่
เพราะนั้นท่านผู้ชมต้องศึกษาก่อน เนี่ยเดินไปสุดนู่นนะท่านผู้ชมพอจะเห็นธงแดงๆหรือยัง
โอ้โหสุดลูกหูตาเนี่ย
นั่นแหละ
อีกประมาณ200 เมตรได้นะลุง
ครับ ด้านเนี้ยมันประมาณ360 เมตรนะครับ
อืม
แล้วท่านผู้ชมก็มองกวาดไปนะครับ
เราเดินมาได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ก็จะพาท่านผู้ชมชมแค่นี้แหละเพราะว่า ไม่ไหว
โอ้โหร้อนมาก
ร้อนจริงๆครับ
กี่องศาไม่รู้เนี่ย
น่าจะ38 39เหมือนเดิมอ่ะเหมือนที่เราเคยแหละ
อืม
นะครับ
เคยกันอยู่ไง
เคยกันอยู่เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ด้านนู้นนะฮะคันดำๆเนี่ยที่เห็นข้างหน้าเนี่ย
อืม
นั่นคือด้านทิศเหนือของที่แปลงนี้นะครับมีความยาวประมาณ360
ครับ
เมตรเหมือนกัน
มีลำรางด้วยเป็นของเรา
มี ลำรางรอบตรงนั้นนะครับรอบตรงนั้นจนถึงปลายเลย
อ่า ครับ
เป็นไอ้ลำรางนี่อยู่ในที่เราด้วยนะหมายถึงว่าเราสูบน้ำจากแหล่งชลประทาน
อ่า
เราก็สามารถจะส่งลงลำรางเราเพื่อมาหล่อเลี้ยงที่ทั้งแปลงเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าเราขุดโคกหนองนานะท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องไปรอลำรางเรากลบลำรางได้เลยเพราะเราขุดสระของเรา
อืม
ก็เว้นเฉพาะช่วงที่ น้ำจะมาถึงเพื่อเราจะได้สูบใส่สระของเราไง
อ่า
เป็นธนาคารน้ำด้านข้างนี้ก็ไม่จำเป็นท่านผู้ชมก็กลบลำรางได้
ครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูหน่อยลำรางเราถึงตรงนี้
ไป
คือมันรอบมาไง
เนี่ยท่านผู้ชมก็ชมดูเพลินๆนะครับมันก็ไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่มันเป็นที่ว่างเปล่า
อ่า
ก็ถ้า ดูที่เบื่อแล้วก็สลับมาดูมาหามั่ง ว่าเป็นยังไงมั่ง
เหงื่อเริ่มซึมนะครับ
เหงื่อเปียกแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหน้าที่ที่มหาจะต้องนำท่านผู้ชมชมความ สวยงามความแห้งแล้งหรือความอะไรก็แล้วแต่เถอะ คือมีที่ดินประเภทไหนเนี่ยผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ผ่านตานะครับแล้วจะได้ดูเปรียบเทียบกัน มันจะได้เกิด ประกายความคิดให้ท่านผู้ชมด้วย
อ่า
ว่าที่ดินแล้งๆแบบนี้จะทำอะไรให้มันร่มรื่นนะครับ
หลักประคองเขตเกือบรอบไปเนาะลุงเนาะ
ครับ คือด้วยแนวเขตมันยาวก็เลยต้องมีหลักประคองเขต
อืม
เป็นระยะระยะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่ๆนะระดับ20 กว่าไร่เนี่ยก็แปลงนี้ก็เหมาะนะเพราะว่ามันเป็นที่เปล่าๆเลยท่านผู้ชมสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ นะครับจะทำโคกหนองนาหรือจะทำสวนอย่างเดียว ปลูกพูนโคกสูงๆปลูกบ้านไว้นะครับ รอบนอกที่ติดถนนนั่นเขาเป็นหมู่บ้าน ของเรามาปลูกกลางนาเลยจะดูเด่นกว่าเขานะครับ
ใช่ เนี่ยน้ำรางเขาแต่ว่ามันตื้นเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นปัญหาถ้าเราจะใช้เราก็ลอกซะหน่อยท่านผู้ชม
ลอกใหม่เนาะ
เพราะว่าท่านผู้ชมจะต้อง ถ้ามาจับจองนะจะต้องขุดร่องสวนพูนโคกขุดสระอะไรเงี้ย
อืม
ก็ให้แมคโครเขาจ้วงซะให้ลำรางนี่มันลึก
อีกสัก
สักเมตรนึงแหละ
อ่า
น้ำมันจะได้ขังได้เยอะด้วย
ใช่
แล้วเวลา มีน้ำมาเนี่ย เราสามารถจะสูบลงสระได้เลย
อืม
เนี่ยสระเนี่ยเพราะว่าเขามี ไปถึงปลายเลยนะถึงธงเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นธงหรือยัง นั่นแหละไอ้ลำรางเนี่ยมันเข้ามาตรงนั้นเลย
อ๋อนะครับ
ถ้าเราขุดสระบริเวณนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ สูบน้ำจากลำรางนี่ไว้ใส่ในสระไว้เป็นธนาคารน้ำ ส่วนลำรางด้านความยาวของที่ด้านทิศเหนือนั่นท่านผู้ชมกลบได้เลย
อืม
นะครับ พอกลบได้เราก็จะได้เนื้อที่เต็มขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่
เพราะถ้าเราขุดสระตรงนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะใช้ร่องน้ำเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้น
ใช่
นี่นะครับที่หลัก อุ้ยเหงื่อเข้าตา
เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับลุงมาหา
แสบตากับเหงื่อมันไหลเข้า มันเข้าใจไหลนะมันไหลทั้งตีนกาซะด้วยนะ แล้วเข้าตาเลย เนี่ยหลักปลายนั่นก็คือ360 เมตรแล้วก็ยิงยาวไปฝั่งทิศเหนือครับนะเห็นจุดแดงๆไหมนั่นคือธงของเรานะครับ
อ่า
ด้านนี้ด้านความกว้างของที่ด้านนี้คือ120 เมตรท่านผู้ชม
อ่า
แล้วเนี่ยที่มหากำลังหันหน้าไปเนี่ย ไปฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นก็คือด้านทิศเหนือนะครับ ความยาวด้านนู้นน่ะ360 เมตรด้านนู้นคือทิศเหนือ
ประมาณ
ด้านหลังของผมนี่คือทิศใต้ท่านผู้ชม
อ่า
และด้าน120 เมตรนี่นะครับก็คือด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออกนั้นจะมีความกว้าง90 เมตรท่านผู้ชม ที่แปลงนี้โดดเด่นนะครับโดดเด่นคือมันอยู่ในที่โล่งเลย ถ้าเรามาทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมก็ลองจินตนาการต่อไปก็แล้วกัน มหาจะจบการรีวิวที่แปลงนี้เพียงเท่านี้แหละเพราะว่า
มาหาไม่ไหวเลยครับ
อย่าว่าแต่มาหาเลยโทรศัพท์ยังน็อกนะท่านผู้ชม เพราะมันร้อนจัดมันไปเพิ่มอุณหภูมิในเครื่อง ถ่ายไปเดี๋ยวตัดแล้ว ต้องเปลี่ยนเครื่องกัน2เครื่องเลยกว่าจะจบ ก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราช ที่ชื่นชอบในที่ดินแปลงใหญ่ๆแล้วก็มีความคิด มีจินตนาการไว้ว่าจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับความคิดของท่านนะครับ ท่านสามารถจะใส่ความคิดของท่านลงในที่ดินแปลงนี้ได้เลย จะเป็นโคกหนองนาสวนผสมเกษตรตามรอยพ่อจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มันอยู่ห่างจาก คือมันเป็นที่โล่งไม่ห่างจากชุมชนมากนัก แต่ไกลจากบ้านเขาหน่อยก็ ไม่ทำให้รบกวนเขานะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอจบการรีวิวแปลงนี้เพียงเท่านี้ก่อน ที่ตรงนี้อยู่ดอนโพนะ ตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกลโรคภัยต่างๆประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานนะครับพักผ่อนดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชครับมีอะไรก็ติชมมานะครับ ทางทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชจะได้ปรับปรุงเพื่อให้ถูกกับอรรถรสของท่านผู้ชม